มาผมตอนนี้เริ่มฉีดแล้วครับผม ฉีดยานะครับนี่ครับผม นี่เป็นฉีดเบี้ยคำนะครับ มาครับผม ฉีดยาครับฉีดยามาดูครับ นี่ครับผม อย่าลืมให้กำลังใจบ่าวสกลด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับมาครับพี่น้องวันนี้มาฉีดยาให้เราครับ ตอนนี้กำลังเตรียมยาอยู่พี่น้องเตรียมยาอยู่นะครับ อ่าวันนี้จะฉีดอยู่สองคำนะครับพามาดูคำเบี้ย อ่ามาพี่น้องมาจะพาเข้าไปเบิ่งคำ คำนี้เป็นคำเบี้ยนะครับผมนะครับอ่านี่คำเบี้ย อ่าฉีดยาครับฉีดยา ฉีดยาให้แสงไฟ ไปขอ นะครับนี่จะเป็นคำเบี้ยนะพี่น้องเด้อนะครับ นี่เป็นคำเบี้ยนะครับ ฉีดเหมือนกันนะครับฉีดเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาเบิ่งก่อนนะครับ นี่ นี่เป็นคำเบี้ยนะครับคำเบี้ยที่เอาไว้ไปปลูกนะครับนี่ครับผม นี่นะครับ นี่ คำเบี้ยนะครับเบี้ยพักนะครับผม เบี้ยพักเบี้ยอย่างมันนี่ฉีดคำนี้ก่อนนะครับ นะครับอย่างต้นอย่างนี้ ต้นอะไรเนี่ยไม่รู้ว่า นี่คือคำเบี้ยพักนะครับผมจะฉีดยาคำนี้ก่อนนะครับ นี่เป็นเบี้ยพักนะครับผม นี่ อืม เบี้ยผักครับผมนะครับ ประมาณนี้ครับ การจะฉีดคำนี้ก่อนนะครับผม ฉีดคำนี้ก่อนนะครับนี่คือ ดอกไม้นะครับเดี๋ยวดอกไม้นะครับที่เราเฉียวไปปลูกนะครับก็ต้องมีการเพาะเบี้ยเพาะชำนะครับผม เพาะเบี้ยก่อนนะครับนี่นะครับบรรยากาศ นี่ครับผม นี่กำลังเพาะนะครับผมนี่กำลังออกหน่อนี่ นะครับนี่ออกหน่อแล้วนี่ครับผมนะครับ เอาพาเบิ่งเรื่อยๆได้ยินเสียงว่าสกลบ่ล่ะ นะครับนี่ เบี้ยคำนะครับ เบี้ยผักเบี้ยอะไรนะครับ เดี๋ยวตอนฉีดก็จะถ่ายให้เบิ่งพี่น้องนะครับตอนฉีดจะถ่ายให้เบิ่งนะครับผม สุดลูกหูลูกตา โอ้โห อ๋อ ประมาณนี้นะครับผม เบี้ยผักนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวถึงตอนฉีดเดี๋ยว ถ่ายให้ดูครับผม ต่อไป มาผมตอนนี้เริ่มฉีดแล้วครับผม ฉีดยานะครับนี่ครับผม นี่คือฉีดเบี้ยคำนะครับ ยาไปครับผม เดี๋ยวบรรยากาศนะครับ ฉีดยา เดี๋ยวผมต้องไปอยู่ข้างหลังนะครับผม นี่คือบอลไว้กายนะครับกำลังฉีดนะครับผม ฉีดยานะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ ฉีดไปกลับนะครับ นี่นะครับสำหรับ คำนี้นะครับจะ มีที่วัดอุณหภูมินะครับเวลา ที่อากาศร้อนนะครับพัดลมดูดอากาศนะครับฝั่งนั้นนะครับจะทำงานนะครับผม คืออุณหภูมิในนี้ต้องได้ ตามที่เขาตั้งไว้นะครับเพราะว่าเบี้ย ดอกไม้นะครับ มันต้องอยู่ที่อุณหภูมิที่พอเหมาะสม ร้อนมากก็ไม่ดีนะครับเย็นมากก็ไม่ดีนะครับ โอเคนี่ครับผมวิธีฉีดนะครับผม ฉีดยาครับผม นี่คือบอลไม้กายนะครับกำลังฉีดพ่นยานะครับ ส่วนผมนะครับรอฉีดอีกหนึ่งคำนะครับ เดี๋ยวดูคำนี้ไปก่อนนะครับผม โอเคครับ มาครับผม ฉีดยาครับฉีดยามาดูครับ นี่ครับผม เราจะฉีดไปสองฝั่งอย่างนี้นะครับ อันนี้คือต้นที่ปลูกใหม่นะครับเราจะฉีดให้มันเปียกสักหน่อยนะครับ ให้ยามันทั่วถึงนะครับผม ให้ยามันทั่วถึงนะครับเราจะฉีดให้มันเปียกสักหน่อย อันนี้คือเป็นต้นดอกไม้ที่เป็นต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ พวกนี้นะครับเพื่อจะปลูกไว้ละให้ ให้ มาตัดเอาไปชำนะครับตัดไปเสียบหมายความว่า สามารถเอากิ่งก้านสาขามันไปเสียบได้นะครับพี่น้องนะครับผม เอากิ่งก้านสาขาไปเสียบได้นะครับโอเค วันนี้มาฉีดยานะครับมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลด้วยนะครับ นะครับผมวันนี้มาฉีดยาฉีดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นี่คือวิถีชีวิตแรงงานไทยในประเทศอิสราเอลนะครับ โอเคครับ ทำงานต่อกันครับผมโอเค โอเคนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูดอกไม้ที่ มีราคาแพงที่สุดดูแลแพงที่สุด ครับ แต่เบี้ยมันยังอยู่ในห้องแอร์มาดูครับผม นี่เขาเรียกนะครับหลักข้าวโพดนะครับชื่อมันว่าหลักข้าวโพดนะครับผม นี่ครับผม ต้นมันจะเป็นอย่างนี้ครับผม เดี๋ยวดอกมันออกมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ นี่คือหลักข้าวโพดนะครับ ขนาดเพาะเบี้ยยังเอาอยู่ในห้องแอร์นะครับอยู่ในห้องแอร์ ดูครับคำข้างบนนะครับใส่รีเซ็ตสองชั้นนะครับสองชั้นนะครับ ราคาแพงที่สุดทำเงินให้ ให้ป่า สวนดอกไม้เยอะที่สุดของนายจ้างนะครับคือตัวนี้เขาเรียกหลักข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่า พอมันโตมานะครับมันจะสวยขนาดไหนนี่คือหลักข้าวโพดนะครับ อ่านี่คือหลักข้าวโพดครับผม นะครับ รอดูตอนต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะครับจะสวยขนาดไหนนะครับวันนี้คลิปฉีดยาผมขอปิดเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม อย่าลืมให้กำลังใจบ่าวสกลด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม เยี่ยมครับ นี่ครับผมพอเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำความสะอาดนะครับรถไถนะครับ เก็บสาย ฉีดยานะครับแล้วก็ปล่อยยาทิ้งล้างถังนะครับ นี่คือ วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับผม โอเคครับข้างบนก็ยังไม่เสร็จนี่ครับผมยังทำโอกันอยู่เลยนะครับอ่า ข้างบนยังไม่เสร็จนะครับยังทำโอกันอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับนี่ครับผมคนไทยยังทำโอนี่คือมอคโคน่านะครับอืมนี่คือเป็นโรงงานปลูกนะครับ โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ